ตอนที่ยี่สิบให้ข้าช่วยแบกเจ้าหรือไม่ น้องสี่เจ้าอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนพี่โมหานก่อนข้าจะไปดูว่าสามารถหาเช่าเกวียนได้หรือไม่หลินเว่ยเว่ยเห็นว่าเจียงโมหานเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ขาอ่อนแล้วกระนั้นเขาก็ยังกัดฟันทนนางจึงตัดสินใจด้วยตนเอง ในที่สุดนางเด็กอ้วนก็ทำตัวน่าเชื่อถือเป็นเสียทีเจียงโมหานขมวดคิ้วแล้วเอ่ยเตือนนางเจ้าไปผิดทางแล้ว หลินเว่ยเว่ยตอบกลับเสียงแข็งข้ารู้แล้วข้าก็แค่อยากไปซื้อของที่ด้านนั้นเสียหน่อย เมื่อมาถึงร้านให้เช่าเกวียน นางได้เช่าเกวียนแล้วพยุงบัณฑิตหนุ่มหน้าหวานขึ้นไป จากนั้นใช้มือข้างหนึ่งยกตะกร้าไม้ไผ่ซึ่งบรรจุของที่ซื้อน้ำหนักรวมประมาณสองร้อยกว่าชั่งขึ้นมา มืออีกข้างก็อุ้มเด็กน้อยให้ไปนั่งข้างเจียงโม่หานส่วนนางก็ไปนั่งข้างคนบังคับเกวียนเพื่อจะได้เรียนรู้วิธีบังคับเกวียนจากอีกฝ่าย เจ้าหนูน้อยจ้องมองเจียงหมนอย่างไม่วางตาจากนั้นจึงเปิดห่อขนมในมือแล้วหยิบขนมก้อนน้ำตาลเข้าปากหวานจังเด็กน้อยหลับตาพริ้มด้วยความอร็ดอร่อย เจียงโม่หานมองบรรดาธัญพืชและเส้นหมี่ในตะกร้าจากนั้นก็ก้มมองขนมก้อนน้ำตาลในมือบุตรชายคนเล็กของตระกูลหลินบุตรทั้งสี่ของครอบครัวหลินได้พึ่งพานางหวงเพียงผู้เดียวสถานการณ์ทางบ้านของพวกนางแย่เสียยิ่งกว่าบ้านของเขาอีกเหตุใดพวกนางจึงสามารถซื้อของดีๆได้โดยไม่เสียดายเงินทั้งยังซื้อขนมให้บุตรได้อีก เมื่อชาติที่แล้วเจ้าเด็กโง่จมน้ำตายจึงทำให้นางหวงตรอมใจจนล้มป่วยหลินจือเหยียนต้องลาออกจากสำนักศึกษาส่วนน้องเล็กก็ถูกชาวต่างชาติมาซื้อตัวไปครอบครัวของนางจึงนำเงินที่ขายน้องชายได้มารักษาอาการป่วยให้นางหวง ทว่าต่อมาที่พึ่งทางใจและแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิตของเขาก็จากไปเขาจึงย้ายออกจากหมู่บ้านที่มีแต่ความทรงจำแสนเจ็บปวดแล้วเข้าร่วมกับกองทัพจากนั้นเขาก็ค่อยๆปีนขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงและไม่ได้ข่าวคราวของตระกูลหลินอีกเลย ระหว่างนี้เกิดอันใดขึ้นเหตุใดเจ้าเด็กโง่ยังไม่ตายทั้งยังหายเป็นปกติไม่ได้มีสติปัญญาผิดแปลกและดูโง่เขลา ส่วนเจ้าหนูน้อยได้ทานขนมอย่างอร็ดอร่อยที่แท้รสชาติของขนมน้ำตาลก้อนก็เป็นเช่นนี้เองอร่อยมากพี่รองช่างใจดีเหลือเกินที่ซื้อขนมอร่อยเช่นนี้ให้ข้ากิน เมื่อเห็นว่าเจียงโม่หานเอาแต่จับจ้องขนมในมือของตนแม้ว่ารู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากแต่เด็กน้อยก็ยังมีใจแบ่งปันโดยแกะขนมอีกห่อหนึ่งแล้วป้อนใส่ปากของเจียงโม่หานพี่โม่หานหากท่านกินน้ำตาลศีรษะของท่านก็จะไม่เจ็บแล้วนี่คือขนมที่พี่รองซื้อให้ข้ากินมันหวานมากเลย เพราะมัวเหม่อลอยนึกถึงเรื่องราวต่างๆจึงทำให้มิทันได้ระวังตัวสุดท้ายขนมก็ถูกป้อนเข้ามาในปากของเจียงโม่หานเขาขมวดคิ้วแน่นในใจอยากพ่นทิ้งออกมาทว่าเมื่อเห็นรอยยิ้มไร้เดียงสาของเด็กน้อยและสายตาที่คาดหวังว่าเขาจะทานขนมอย่างอร็ดอร่อยก็ทำให้เขาไม่อยากทำลายความสุขในวัยเด็กของอีกฝ่าย ขนมก้อนน้ำตาลเป็นลูกอมมีราคาถูกที่สุดมันทั้งหวานทั้งเหนียวและชอบติดตามซอกฟันให้ความรู้สึกหนุบหนับน่ารำคาญแต่ผู้ที่ไม่ชอบทานของหวานเช่นเขากลับรู้สึกว่าก้อนน้ำตาลนี้หอมหวานไปถึงหัวใจ ในชาตินี้มารดายังไม่จากไปตัวเขาก็ยังไม่ต้องจมปลักอยู่กับความเจ็บปวดและความเศร้าโศกยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีโอกาสได้เลือกทางเดินใหม่อีกด้วย ดื่มน้ำสักหน่อยหรือไม่กระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำสะอาดไว้เต็มกระบอกถูกยื่นมาตรงหน้า เจียงโม่หานจับจ้องไปที่กระบอกไม้ไผ่อยู่นานก่อนจะยื่นมือไปรับแล้วยกดื่มหลายอึก ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเวียนศีรษะจนอาเจียนออกมา ก่อนที่สติสัมปชัญญะของเขาจะค่อยๆหายไปและก่อนที่จะไม่รู้สึกตัวนั้นก็ได้เห็นใบหน้าอวบอ้วนที่ดูเป็นห่วงเป็นใยเขาอย่างยิ่ง หลินเว่ยเว่ยรีบเข้ามาประคองศีรษะของเขาก่อนจากนั้นก็ค่อยๆย้ายมันมานอนทับบนขาของตน พี่รองพี่โม่หานเด็กน้อยมองไปยังเจียงโม่หานด้วยความกังวล ไม่เป็นไรหรอกเขาแค่หมดสติไปหลินเว่ยเว่ยประคองศีรษะของชายหนุ่มอย่างเบามือเพื่อพยายามลดแรงกระแทกในขณะที่เกวียนกำลังเคลื่อนตัวอยู่ เวลานี้ชายผู้บังคับเกวียนเริ่มเกิดความไม่พอใจเข้าแล้วเจ้าหนุ่มผู้นี้คงไม่มาตายบนเกวียนของข้าใช่หรือไม่หากบนเกวียนของข้ามีคนตายขึ้นมาต่อไปจะมีผู้ใดกล้าเช่าเกวียนของข้าอีกพวกเจ้าลงจากเกวียนไปเถิดข้าไม่คิดเงินหรอก ท่านลุงเขาแค่เวียนศีรษะเพราะเมาเกวียนใช่เขาแค่เมาเกวียนเท่านั้นอีกประเดี๋ยวเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเขาไม่ตายแน่นอนหลินเว่ยเว่ยพยายามอธิบายอย่างสุดความสามารถ ทว่าผู้บังคับเกวียนมองไปที่บาดแผลของชายหนุ่มทั้งยังมองไปที่ใบหน้าซีดเผือดและรูปร่างผอมบางก็รู้สึกว่าเจ้าหนุ่มผู้นี้พร้อมตายได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเขาจึงหยุดเกวียนแล้วหยิบเงินอีแปะออกมาพวงหนึ่งจากนั้นยื่นให้นางพลางกล่าวว่าข้าคืนเงินให้เจ้าเพื่อเอาไปรักษาเขาแต่ข้าไม่บังคับเกวียนต่อแล้ว เดิมทีหมู่บ้านฉือลีโกทั้งอยู่ไกลและธุรกันดารเขาก็ไม่อยากบังคับเกวียนอยู่แล้วเห็นแก่ที่หลินเว่ยเว่ยยอมจ่ายหนักถึงหนึ่งร้อยอีแปะเขาจึงยอมตกลงอย่างไม่เต็มใจนักแต่ผู้ใดจะรู้ว่ากลายเป็นความโชคร้ายถึงเพียงนี้เพราะเขาต้องมาบังคับเกวียนเพื่อพาคนใกล้ตายไปส่งหากเจ้าหนุ่มผู้นี้ตายจริงแล้วชาวบ้านคงไม่กล้ามาเช่าเกวียนของเขาอีกแน่ หลินเว่ยเว่ยพยายามโน้มน้าวอยู่นานแต่คนบังคับเกวียนก็ยังยืนกรานคำเดิมสุดท้ายนางจึงยอมประนีประนอมด้วยท่านลุงเช่นนั้นท่านช่วยข้าลากเกวียนพาน้องชายและตะกร้าใบนั้นไปได้หรือไม่ข้าจะจ่ายให้ท่านเท่าเดิมโดยไม่ขาดแม้แต่อีแปะเดียวท่านคิดว่าอย่างไร คนบังคับเกวียนเพียงแสดงท่าทีให้เห็นว่าขอแค่ไม่ต้องให้เขาลากคนเจ็บเรื่องอื่นก็สามารถเจรจากันได้ด้วยความจนปัญญานี้หลินเว่ยเว่ยจึงต้องแบกเจียงโม่หานขึ้นหลัง นางต้องแบกเขากลับหมู่บ้านฉือลีโกสำหรับนางแล้วน้ำหนักเขาไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสักนิด ดังนั้นความเร็วในการเดินของนางทั้งที่มีคนเจ็บอยู่บนหลังมิได้ไปกว่าเกวียนของท่านลุงเลยทำให้คนบังคับเกวียนตกใจอยู่ไม่น้อยทั้งยังคอยชำเลืองมองมาที่นางอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเกวียนมาหยุดที่หน้าประตูบ้านตระกูลหลินเจ้าหนูน้อยก็รีบกระโดดลงจากเกวียนแล้วไปเคาะประตูบ้านของนางเฝิงทันทีคนบังคับเกวียนต้องการย้ายตะกร้าไม้ไผ่ลงให้พวกเขาทว่าต่อให้พยายามเพียงใดมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะขยับเลยเขาจำได้ว่าเด็กอ้วนถือมันได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวเท่านั้น ทันทีที่นางเฝิงเดินออกจากในบ้านก็ชะงักไปครู่หนึ่งค่อยจำได้ว่าเด็กหนุ่มที่บุตรสาวคนรองของนางหวงแบกไว้บนหลังคือบุตรชายของตนเกิดเรื่องใดขึ้นวันนี้ตอนเช้าเขากลับเข้าเมืองแล้วมิใช่หรือเหตุใดใบหน้าของเขาจึงบวมช้ำแล้วถูกแบกกลับมาเช่นนี้อีกทั้งตรงศีรษะยังมีบาดแผลฉกรรจ์มากด้วย เกิดอันใดขึ้นนางเฝิงเริ่มตื่นตระหนกและไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร หลินเว่ยเว่ยเห็นเช่นนั้นจึงพูดปลอบใจว่าน้าเฝิงอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลยลูกของท่านแค่หมดสติไปเท่านั้นตอนนี้บาดแผลตรงหลังศีรษะของเขาเป็นอันตรายมากท่านต้องรีบไปเชิญหมอเหลียงมาประเดี๋ยวข้าจะช่วยแบกเขาเข้าไปเอง บังเอิญกับที่ในยามนี้เจียงโม่หานได้ยินเสียงมารดาจึงทำให้เขาค่อยๆได้สติคืนมา เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆก็ได้เห็นใบหน้าที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำมานานแสนนานใบหน้าที่งดงามหมดจดสีหน้าอบอ้อมอารีและรูปร่างผอมบางนางเป็นเพียงสตรีอ่อนแอที่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่ท่ามกลางความยากลำบากและสถานการณ์บ้านเมืองที่เต็มไปด้วยสงครามยิ่งไปกว่านั้นนางยังคอยเน้นย้ำให้เขาเรียนหนังสือเพื่อสอบเป็นขุนนางสร้างชื่อเสียงให้แก่ตน เจียงโม่หานมองไปยังมารดาผู้ที่เลี้ยงเขามาเป็นเวลานานสิบกว่าปีเขาไม่กล้าแม้แต่กระพริบตาเพราะกลัวว่ามารดาจะหายไป ความทรงจำในวัยเด็กมาเลือนลางไปนานแล้วในตอนนั้นเขามักต้องหลีกหนีเด็กคนอื่นเพราะโดนกลั่นแกล้งดูหมิ่นและถูกขับไล่อยู่เสมอทุกครั้งที่มีเด็กมาด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายเช่นไอ้บุตรกำพร้าพ่อไอ้เด็กไม่มีพ่อดูแลหรือเจ้าขอทานมารดาก็มักใช้ร่างกายที่อ่อนแอกลับการทารุณทั้งหมดเพื่อเขาและกลายเป็นความอบอุ่นเดียวในหัวใจของเขา ช่างดีเหลือเกินแสงสว่างเดียวภายในใจของเขายังมิดับไปและความอบอุ่นเพียงหนึ่งเดียวนี้ยังคงอยู่ เจ้าลูกคนนี้จำแม่ไม่ได้แล้วหรือเหตุใดไม่ยอมพูดสักคำเจ้ายิ้มหรือทั้งที่บาดเจ็บถึงเพียงนี้แต่เจ้าก็ยังยิ้มออกมาลูกของแม่คงมิได้ล้มจนสติฟั่นเฟือนไปแล้วใช่หรือไม่นางเฝิงเริ่มร้อนใจจนแทบจะร้องไห้อยู่รอมร่อ หลินเว่ยเว่ยจึงรีบปลอบทันทีอาจเพราะเขายังได้สติกลับมาไม่เต็มที่นะเฝิงท่านรีบไปเชิญหมอมาตรวจอาการเขาเถิด เจียงโม่หานจับจ้องไปที่นางเฝิงจนกระทั่งนางหายลับไปจากสายตาของตน ปล่อยข้าได้แล้วเขาผงะไปครู่หนึ่งตอนนี้เพิ่งกลับมาเกิดใหม่จึงเป็นเรื่องยากที่ในชั่วขณะหนึ่งจะสามารถปกปิดน้ำเสียงเย่อหยิ่งในฐานะโชฝูผู้มีอำนาจได้ หลังจากนี้เขาต้องระวังให้มากขึ้นเพื่อป้องกันมิให้เผยพิรุธต่อหน้าผู้อื่น